วิถีชีวิตของคนไทยล้วนผูกพันอยู่กับสายน้ำมาตั้งแต่ครั้งอดีต ชาวบ้านส่วนใหญ่จึงอาศัยจับสัตว์น้ำจากลำคลองหนองบึงเพื่อยังชีพ แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมและความไร้สมดุลของการบริโภคกับการขยายพันธุ์ จำนวนสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติจึงลดลง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประจักษ์ชัดถึงปัญหาที่เกิดขึ้น จึงทรงส่งเสริมเรื่องการพัฒนาด้านการประมงแก่ราษฎรมาตั้งแต่ปี 2495 โดยทรงทดลองเลี้ยงและขยายพันธุ์ปลาหมอเทศและปลานิลที่สวนจิตรลดา ซึ่งเป็นปลาเลี้ยงง่ายเติบโตเร็ว และได้พระราชทานให้สถานีประมงนำไปขยายพันธุ์เพื่อแจกจ่ายแก่ราษฎรต่อไป จวบจนปัจจุบันการพัฒนาด้านการประมงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงริเริ่มไว้ได้ขยายผลไปยังโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในภูมิภาคต่างๆเพื่อเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำให้เพียงพอแก่การบริโภค อีกทั้งยังได้พัฒนาเทคโนโลยีในการทำประมงให้ทันสมัยเพื่อถ่ายทอดและส่งเสริมให้ราษฎรนำไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัว ที่เห็นนี้คือตัวอย่างของเกษตรกรที่สนใจในด้านการประมง และนำความรู้ที่ได้รับจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มาประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับพื้นที่ของตนจนประสบความสำเร็จ
ไปดูที่ศูนย์ภูพานครับ ไปอบรมที่นั่นสัก อาทิตย์มั้ง ก็ไปดูงานของ ในหลวง ก็ไปดูก็คิด ไปเห็นตัวอย่างเขาทำก็คิดอยากจะทำอย่างแปลงของลุงนี่ ลุงยึดปลาเป็นหลัก ปลาที่เห็นในกระชังนี่เป็นลูกปลา ตุปนินแปลงเพศ ลุงต้องซื้อมาจากประมงน้ำจืด ก็เลี้ยงไปอีกสัก 7-8 เดือน ก็จับขายได้ก็จะได้เงินจากไอ้เลี้ยงปลามาจุนเจือครอบครัวของลุง
ในวันนี้พระราชดำริในด้านการประมงได้ปรากฏผลสำเร็จอย่างแจ่มชัดและยังคงพัฒนาต่อไป ซึ่งมิเพียงทำให้คนไทยได้มีแหล่งอาหารโปรตีนไว้บริโภคเท่านั้น หากยังเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ตลอดจนเป็นสินค้าออกที่สำคัญของประเทศด้วยเช่นกัน